เชื่อไหมครับว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้มีการค้นพบดวงดาวมากถึง สี่พัน ดวง ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยเชื่อว่าดาวเหล่านี้เนี่ยมันน่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ หรือว่ามนุษย์ต่างดาวก่อนไปดูคลิปนี้ท่านผู้ชมคิดว่าในจักรวาลแห่งนี้เนี่ยมันมีแค่เราอาศัยอยู่ หรือว่ามีมนุษย์ต่างดาวอยู่กันแน่ ก่อนไปดูคลิปนี้คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าการค้นพบของโลกมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเป็นอะไรที่นักวิทยาศาสตร์หลายคนคาดฝันว่าสักวันหนึ่งต้องเจอมันให้ได้ และเรื่องราววันนี้ครับเป็น สิบ ดาวเคราะห์ที่มีความเชื่อกันว่ามนุษย์อย่างเราเราสามารถไปอยู่ได้ และมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะมีมนุษย์ต่างดาวอาศัยอยู่ที่นั่นฮะ จะมีอะไรบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์ไปตามรับฟังและรับชมกันได้เลยฮะหนึ่งฮะ ดาวเกรซี่ หกหกเจ็ด ซี ซี เป็นดาวที่ห่างออกจากโลกของเราไปประมาณ ยี่สิบสอง ปีแสง แล้วก็มีน้ำหนักเนี่ยน้อยกว่าโลกเราครับประมาณ สี่จุดห้า เท่า ดาวดวงนี้นะฮะโคจรรอบดาวแม่มันเนี่ยแค่ ยี่สิบแปด วันเท่านั้น ซึ่งดาวแม่หรือว่าดวงอาทิตย์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ฮะเชื่อกันว่ามันน่าจะเย็นกว่าดวงอาทิตย์ของกาแล็กซี่ของเราเนี่ยหลายเท่าเลย คิดว่าดาวดวงดังกล่าวนี้ มนุษย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆเนี่ยสามารถขึ้นไปอาศัยได้อย่างแน่นอน ดาวดวงที่สองครับมีชื่อว่า Kepler สองสอง บี เป็นดวงดาวนะฮะที่ห่างจากโลกของเราออกไปประมาณ หกร้อย ปีแสง และมีความเชื่อกันว่าโลกของเราครับมีความใหญ่กว่าดาวเคปเลอร์ สองสอง บี เนี่ยมากถึง สองจุดสี่ เท่าและวงโคจรของมันเนี่ยนะฮะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ วันเท่านั้นถ้าหากว่าเทียบกับโลกของเราครับที่มีมากถึง สามร้อยหกสิบห้า วัน และนักวิทยาศาสตร์ครับเชื่อกันว่าดวงอาทิตย์ของกาแล็กซี่ของดาวเคปเลอร์นี้เนี่ยน่าจะกว่าดวงอาทิตย์ของเราครับหลายเท่าด้วยเช่นเดียวกัน สาม ครับเคปเลอร์ หกเก้าสี่ เป็นดวงดาวนะฮะที่ห่างออกจากโลกของเราไปประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ปีแสง เป็นดวงดาวที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกของเราครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดาวดวงนี้นะฮะหนึ่งปีเนี่ยมีแค่ สองร้อยสี่สิบสอง วันเท่านั้น สี่ Kepler หกสอง เอฟ เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกของเราประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็มีดวงอาทิตย์นะฮะที่เชื่อกันว่าน่าจะเย็นกว่าดวงอาทิตย์ของกาแล็กซี่ของเรา ดาวเคปเลอร์ดวงนี้นะฮะ นาซาเนี่ยเชื่อว่า หนึ่ง ปีของมันเนี่ยมีแค่ สองร้อยหกสิบเจ็ด วันเท่านั้น และมันฮะอยู่ห่างจากโลกของเราไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปีแสง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ครับเชื่อกันว่าดาวดวงนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยน่าจะมีพวกก้อนหินหรือว่าเศษหินเนี่ยเยอะมากเป็นพิเศษเลยก็ว่าได้นะ ห้า Kepler หนึ่งแปดหก เอฟ คาดกันว่าเป็นดวงดาวที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกของเราครับไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และนักวิทยาศาสตร์ครับเชื่อว่าดาวดวงนี้เนี่ยได้รับพลังงานจากหนึ่งในสามของดวงอาทิตย์ของมัน จึงเชื่อว่าดาวดวงนี้ฮะมนุษย์สามารถอาศัยอยู่ได้อย่างแน่นอน ที่สำคัญฮะมันห่างจากโลกของเราไปประมาณ ห้าร้อย ปีแสง ดวงที่หกฮะมีชื่อว่า Kepler สี่สี่สอง บี นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าดาวดวงนี้นะฮะมีขนาดใหญ่กว่าโลกของเราเนี่ยประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และหนึ่งปีเนี่ยจะมีแค่ หนึ่งร้อยสิบสอง วันเท่านั้น และมันฮะก็ห่างจากโลกของเราไปประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ปีแสง เจ็ด ฮะ Kepler สี่ห้าสอง บี เป็นดาวดวงหนึ่งนะฮะที่ถูกค้นพบในปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งนะฮะที่มีขนาดคล้ายคลึงกับโลกของเราที่สุด แล้วก็มีดวงอาทิตย์ที่คล้ายกับกาแล็กซีของเรามากที่สุดด้วยเช่นเดียวกัน แต่ช่วงหลังฮะมีการอ้างว่าดาวเคปเลอร์ สี่ห้าสอง บี เนี่ยน่าจะมีขนาดใหญ่กว่าโลกของเราครับไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และดวงอาทิตย์ของมันฮะก็น่าจะใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญฮะมันห่างออกจากโลกของเราไปประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีแสง และเชื่อกันว่ามันนะฮะโคจรรอบดวงอาทิตย์ของมันเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามร้อยแปดสิบห้า วันฮะ แปด ฮะเคปเลอร์ หนึ่งหกสี่เก้าสี่ เป็นดาวที่ห่างจากโลกของเราออกไปประมาณ สามร้อย ปีแสงนะฮะแต่ว่าดาวดวงนี้เนี่ยเชื่อกันว่ามันน่าจะมีความใหญ่กว่าโลกของเราไปประมาณ หนึ่งจุดหก เท่าและนักวิทยาศาสตร์ครับเชื่อกันว่าดาวดวงนี้เนี่ยมันน่าจะได้รับแสงแดดครับมากกว่าโลกของเราเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าเป็นไปได้สูงมากว่าดาวดวงนี้อาจจะมีแบบกลางวันมากกว่ากลางคืนก็เป็นไปได้ ดวงที่ เก้า มีชื่อว่า Proxima Centauri b เป็นดวงดาวดวงนึงนะฮะที่ห่างจากโลกของเราไปประมาณ สี่ ปีแสงเท่านั้น และเป็นดาวอีกดวงหนึ่งนะฮะที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดของโลก ดาวดวงนี้ถูกค้นพบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเชื่อกันว่ามันน่าจะมีมวลมากกว่าโลกของเราครับประมาณ หนึ่งจุดสอง เท่าเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์บอกนะครับว่าดาวดวงนี้เนี่ยมีรังสีอัลตราไวโอเลตที่รุนแรงมากๆทำให้ข้อมูลบางอย่างนั้นยังไม่แน่ชัดนะครับว่าความจริงนั้นเป็นยังไงกันแน่ ดวงที่ สิบ ครับมีชื่อว่า TRAPPIST หนึ่ง อี เชื่อกันว่าเป็นดาวอีกดวงหนึ่งนะฮะที่มีความคล้ายคลึงและมีขนาดเท่ากับโลกมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา และเชื่อกันว่าดาวดวงนี้นะฮะน่าจะมีน้ำเพียงพอต่อมนุษยชาติที่สำคัญน้ำในดาวดวงนี้มันสามารถระเหยขึ้นไปและกลายเป็นฝนได้ จึงเชื่อว่าดาวดวงนี้ครับมนุษย์เนี่ยสามารถอพยพและย้ายไปตั้งถิ่นฐานได้อย่างแน่นอนเป็นอย่างไรกันบ้างล่ะฮะกับสิบดวงดาววันนี้ คุณผู้ชมเองเนี่ยถ้ามีโอกาสเลือกได้อยากจะย้ายไปอยู่ดาวดวงไหนมากที่สุดฮะเอาเป็นว่าคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลย ชอบกดไลค์ใช่ก็แชร์ ชอบมากๆฝากกด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ